อ่าอันนี้ก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงความจะเป็นเนาะ อ่า เฮาเฮ็ดครั้งแรกนั่นก็ ตัวนี้เนาะ เฮ็ดครั้งแรกก็บ่เป็นเนาะอาทิตย์หนึ่งก็บ่เป็น ประมาณอาทิตย์หนึ่งบ่เป็นแล้วไปเบิ่งคลิป ไปเบิ่งคลิปหนึ่งเขาเจ้าบอกว่าเอา เพิ่มไข่เนาะ เฮาก็มาเพิ่มไข่ใส่เนาะเพิ่มไข่ใส่ก็บ่เป็นเนาะได้อาทิตย์หนึ่งก็บ่เป็น ก็เลยมาทดลองเองเนาะ ใส่เอาตัวที่ว่าเฮาเฮ็ดบ่เป็นนั่น มาถอกใส่ ตุกใหม่เนาะแล้วใส่น้ำ ใส่น้ำหลายกว่าไข่เนาะใส่ไข่ไปน้อยเดียวเนาะ อ่าแล้วมันก็เริ่มมาเป็น ได้สามมื้อก็เริ่มจะมีสีเนาะ สี แล้วก็มาเป็นตัวนี้เนาะ อ่ามาเป็นตัวนี้เนาะ ก็เริ่มเป็นเริ่มมาเห็นว่าตัวนี้มันเป็นเราก็เลยมาเปลี่ยนระบบเนาะ เอาตัวที่เราเฮ็ดบ่เป็นนั่นน่ะมาแบ่งใส่ตุกหลายๆอันแล้วใส่ให้มันเจือจางหลายให้มันแต่พอมีแต่ อ่า ให้น้ำหลายกว่าเนาะที่ว่าไข่ที่เราใส่ไปหั่นนี่ใส่น้อยเดียวเนาะ อ่าแล้วก็เลยมาเป็นซุมนี้เนาะแล้วก็เลยมาได้ผลเนาะ อันที่จริงแล้ว บ่ใส่หลายเนาะใส่พอแต่ หน่อยนึงแล้วก็ ก็จะได้ผลดีกว่าเนาะเป็นไว แต่สำหรับตัวนี้เองนี่ถือว่าขุ่นเนาะตัวนี้ขุ่นเฮ็ดมาโดนแล้วเนาะตัวนี้ เป็นตัวเก่าเนาะ ที่ทดลองไว้มันก็เป็นอยู่แต่ใช้เวลาไปอยู่ประมาณ ซาวมื้อเนาะตัวนี้ก็ได้เท่านี้เนาะซาวมื้อ ซาวมื้อได้เท่านี้ แต่ตัวนี้ใช้เวลาไปอาทิตย์เดียวเนาะได้ส่ำนี้เนาะ อาทิตย์เดียว นะ ตัวนี้ใส่ขุ่นเนาะอันนี้สูตรขุ่นใส่หลายเนาะ มันมีสามตุกเนาะตัวนี้เป็นแต่ว่าเป็นช้าสามมื้อแต่สองตุก สองตุกตัวนี้นี่บ่เป็นเนาะบ่เป็น อ่ามันพร้อมกับตุกตัวนี้เนาะ อ่ามันพร้อมกันนี่เนาะพร้อมกันนี่ตัวนี้ตัวนี้ บัดนี้มา แบ่งออกเนาะ มาแบ่งออก ทุมนี้มันขุ่นแล้วแบ่งออกเอาตัวนี้ไว้เป็นแบบอย่างแต่ก็เป็นคือกันซาวมื้อ มาแบ่งตัวนี้ ตัวนี้ก็แบ่งออกมาเป็นซุมนี้เนาะ พอเมื่อแบ่งออกมาใส่ตุกเนาะนี่ นี่เอามาใส่เจือจาง อันนี้ก็ใส่พร้อมเดียวกันเนาะพร้อมเดียวกัน ตัวนี้ได้สามมื้อก็เป็นได้ที่เนาะเริ่มเป็นเนาะสามมื้อสามมื้อเริ่มเป็น แต่อยู่ตุกใหญ่นี่เฮ็ดพร้อมกันแต่บ่เป็นเนาะ บ่เข้าใจว่าเป็นนำหยังเนาะบ่เป็น อ่า แต่ว่าพร้อมเดียวกันเนาะแบ่งออกพร้อมเดียวกันและน้ำอันเดียวกันเนาะ อันเดียวกันเบิด แต่เป็นต่างกันตัวนี้บ่เป็นตัวนี้อันเดียวกันคือกันเนาะกับตุกน้อยซุมนี้เนาะ แต่ว่าให้ บ่เป็นคือกันเนาะบ่ทันเป็นบ่เข้าใจว่าเป็นนำหยังเนาะวิเคราะห์นำกันเนาะ แต่สรุปแล้ว อ่าตามเราทดลองก็จะแม่น ใส่ไข่ให้หน่อยนึงบ่ต้องใส่หลายเนาะบ่ต้องใส่หลายจะเป็นดีกว่าเนาะ แต่ว่าสาเหตุที่มันบ่เป็นพร้อมกันนี่นี่จะบ่เป็นเนาะ อันนี้อันเดียวกันจะบ่เป็นแต่อันนี้พร้อมเดียวกันเป็นอันนี้เป็นอันนั้นบ่เป็นเนาะสามมื้อเนาะ บ่เข้าใจว่าเกิดนำหยัง ถ้าวิเคราะห์นำกันเนาะพี่น้องเนาะอ่าคลิปนี้ก็จบแค่นี้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนาะ อ่า